ย้อนคำทำนายสุดแม่น โหรชื่อดัง ชี้ นายกไม่ใช่คนเดิม รัฐบาลใหม่อยู่ไม่นาน เตือนม็อบใหญ่
ก่อนที่จะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจากทางช่องของเราด้วยนะครับ
ดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหรวสุ ทำนายดวงการเมืองบ้านเมือง เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม่นจนขนลุก นักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังที่เผยดวงครึ่งปีแรก จะมีการเปลี่ยนแปลงของขั้วอำนาจฟันรัฐบาลชุดเก่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีการประกาศยุบสภาและให้จัดมีการเลือกตั้งใหม่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเลือกตั้งทั่วไปในประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด คำทำนายโหรวสุ ดวงการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยุบสภาเลือกตั้งช่วงครึ่งปีแรกจะเป็นช่วงเริ่มต้นของการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมือง เป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งแย่งชิงคะแนนเสียง การหาเสียงที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรง และมีคดีการโกงเลือกตั้ง รวมไปถึงการวางตัวไม่เป็นกลางของข้าราชการทหารตำรวจ อัยการผู้พิพากษา ซึ่งจะทำให้วงการราชการโดยเฉพาะในฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับตรวจสอบนักการเมือง และวงการยุติธรรมที่ตัดสินคดีความของนักการเมืองจะมีความเสื่อมและประชาชนพากันหมดศรัทธาไม่เชื่อถือคนทำงานในวงการนี้มากกว่าหลังรัฐประหารปี สี่เก้า และปี ห้าเจ็ด ซึ่งเหตุผลมาจากเสถียรภาพของรัฐบาลชุดเก่า ยังไงก็อยู่ได้ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ จะต้องมีการยุบสภาก่อนเดือนพฤษภาคมอย่างแน่นอนเพราะสภาไม่สามารถทำงานได้โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแทบจะไม่มีกฎหมายฉบับใดผ่านและมีแต่สสโดดประชุมและย้ายพรรคกัน ส่วนช่วงเลือกตั้งน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนไม่เกินเดือนกรกฎาคมประเทศไทยจะได้รัฐบาลชุดใหม่ ซึ่งจะตามดวงเมืองคงไม่ได้นายกคนเดิมที่อยู่มาแปดปีจะไม่ได้กลับมารับตำแหน่งอีกรัฐบาลใหม่มีอายุไม่เกินสองปีระวังม็อบใหญ่ แต่ช่วงครึ่งปีหลังรัฐบาลที่ได้รับการเลือกตั้งมาใหม่นี้จะมีอายุการทำงานไม่เกินสองปี ถ้าไม่มีการปฏิรูปนักการเมืองสภาและศาลรวมไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญหรือร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือปฏิรูปวงการเมืองก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกรัฐบาลชุดที่ได้รับการเลือกตั้งมาจะเริ่มมีปัญหาไม่สามารถทำงานได้ โดนแรงกดดันทั้งจากกลุ่มอำนาจเก่าและประชาชนที่เห็นไม่ตรงกัน อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ทำให้ไม่สามารถบริหารประเทศต่อได้ และอาจจะมีม็อบใหญ่ในช่วงปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะนำไปสู่การปฏิวัติเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ของประเทศไทยที่อาจเทียบเคียงได้กับปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่เหตุการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำคัญส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการไล่บี้นักการเมืองที่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองใหญ่โตในรัฐบาลชุดเก่า ผู้ช่วยนักการเมืองข้าราชการ รวมไปถึงนายทุนและที่ปรึกษานักการเมืองที่เคยรับใช้อำนาจโดยมิชอบในสมัยที่เป็นรัฐบาลอาจจะโดนการใช้คดีความฟ้องร้องจากสิ่งที่เคยทำผิดหรืออะไรที่ไม่ถูกต้องที่ปกปิดเอาไว้จนติดคุกหรือโดนยึดทรัพย์ได้ หมอปลายเปิดคำทำนายระบุนายกคนใหม่อักษรพอพานบ่าแข็งดวงมียศอำนาจอยู่แล้วหมอปลายพรายกระซิบหมอดูคนดังหลังลาสิกขาได้ออกเผยคำทำนายชัดๆกลางรายการดังอีกครั้งชี้นายกคนใหม่อักษรพอพานบ่าแข็งมียศอำนาจอยู่แล้วหลังจับตาโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย สืบเนื่องจากกรณีล่าสุดทางกกต.มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถือหุ้นสื่อ ไอ ที วี พร้อมขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะตัดสินหลังจากนั้นได้มีรายงานว่าศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่ารับเรื่องกกต.ฟันคุณสมบัติปมหุ้นสื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ชงเสนอคำร้องตุลาการต่อไปเนื่องจากกกต.ทั้งห้าคนเห็นตรงกันว่า ไอ ที วี ประกอบกิจการเป็นสื่อหากมีการถือหุ้นก็จะเข้าข่ายขัดคุณสมบัติการเป็นสสจำเป็นต้องส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ล่าสุดสุดปังโดยทางด้านหมอปลายพรายกระซิบออกมาเปิดคำทำนายว่าด้วยดวงนายกรัฐมนตรีคนใหม่อีกครั้งผ่านรายการดังอย่างโต๊ะหนูแมมถึงประเด็นร้อนๆนายกคนใหม่บอกว่าอักษรพอพานมีหลายอักษรพอพานโดยพอพานเป็นผู้ชายป่าแข็งมียศอำนาจอยู่แล้วไม่ใช่เข้าไปรับตำแหน่งแล้วถึงได้ใส่ชุดขาวถึงมีบาถามว่าเคยบอกว่าคุณพิธาไม่ได้หมอปลายกล่าวว่าเปิดดวงแล้วปัญหาท่านเยอะจริงๆได้ยากถ้าขึ้นก็ต้องถูกสอยแต่เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นสิ่งที่พูดเตือนทุกอย่างให้กระบวนการยุติธรรมเกิดขึ้น แต่สิ่งที่เราดูคืออยู่ดีๆมีตายอยู่ขึ้นมาตัวพีประยุทธ์หรือประวิตรท่านยมบอกแค่ตัวพอพานกับตัวพีถามว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมจะรู้ตัวนายกเลยไหมหมอปลายกล่าวว่ารู้แต่ยังไม่จบยังมีอีกหลายช็อตที่น่าลุ้นถามต่อว่าบอกว่านายกมีสองคนคืออะไร หมอปลายกล่าวว่า ไม่ได้พูดว่านายกมีสองคน แต่พูดว่าลักษณะเป็นอีกคนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี แต่อีกคนเป็นหัวโขนที่คุมอยู่ข้างหลัง หรือคอยให้คำปรึกษาเฉกเช่นเป็นนายกรัฐมนตรี เมื่อถามว่าหลังจากวันที่ สิบสาม จะเป็นภาพความเรียบร้อยไหม หมอปลายกล่าวว่าจะเป็นภาพแห่งการปะทุ มีคนเริ่มออกมากันเยอะขึ้น ถามว่าเลเวลไหน เต็มสิบ สำหรับวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ สิบห้า ให้เลเวล สองถึงสาม ก่อน ถามว่าจะมีภาพถึง สิบ ไหม หมอปลายกล่าวให้ถึง เก้า แต่ไม่อยากให้เกิดเลย ไม่นานเกินรอ คำถามต่อไป ถ้าได้นายกรัฐมนตรีแล้วจะอยู่ยาวไหม หมอปลายตอบว่าต้องดูว่าตัวอักษรพอพานไหน ตอนนี้อย่างต่ำก็ สามถึงสี่ พอพาน ส่วนพอพานผู้หญิงยังไม่ค่อยเห็น การเมืองคือเกมการเมือง พลิกโผได้เสมอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถามว่าต่อไปจะมีภาพปฏิวัติเลยไหม หมอปลายตอบว่ากลัวว่าจะมีเพราะดูทีไรก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ปีนี้ปีหน้าถ้ามีนานไหม หมอปลายตอบไม่เรื้อรังเหมือนครั้งที่แล้ว ค่อนข้างรวดเร็วชัดเจน จุดยืนชัด เข้าฝั่งของแต่ละฝ่ายที่ต้องการอยู่แล้ว ในที่สุดจัดการกันได้ ย้อนคำทำนายโหรวารินชี้ทักษิณยิ่งลักษณ์จะได้กลับไทยหรือไม่ โหรวารินบัววิรัตเลิศ โหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช ประวัติความเป็นมาของโหรวารินในอดีตรับราชการเป็นคุณครูในพื้นที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความเงียบสงบของพื้นที่ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นป่าเขาลำเนาไพร นายวารินจึงชอบที่จะนำบทสวดต่างๆ มาท่องและศึกษาเล่าเรียนจนถึงขั้นลึกซึ้ง จนมีคนร่ำลือว่าแกกล้าเข้าสู่ฌานสมาธิขั้นสูง จากข้อมูลพบว่านายวารินมีเมตตาต่อบุคคลทั่วไปที่ศรัทธาให้ทำนายทายทักดวงชะตาชีวิต การค้าขาย การเลื่อนขั้น ตำแหน่ง ผ่านหลวงปู่ฤาษีเทวรันเทือกเขาหิมาลัยเป็นองค์ประทับ จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายตั้งแต่ชั้นสูงสุด ลงมาถึงระดับนายกรัฐมนตรี ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน รัฐมนตรี ข้าราชการทหาร ตำรวจ นักธุรกิจชั้นนำ รวมทั้งดาราชื่อดังหลายคน ชนิดที่ใครจะเข้าพบต้องมีบัตรคิวจองล่วงหน้าราวหนึ่งเดือน ทำให้สำนักเดิมที่เคยพำนักที่หน้ากองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คับแคบลงไปถนัดตา จึงโยกย้ายมาสร้างใหม่ที่หมู่บ้านสุขิโต ด้วยแรงศรัทธาลูกศิษย์จัดถวายเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายวารินทร์บัววิรัตเลิศ โหรคมช.ทำนายดวงว่าขณะนี้มองเห็นทุกอย่างเริ่มเข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง เป็นไปตามครรลองตามปกติ แม้ว่าจะมีความวุ่นวายบ้าง เพราะกำลังจะเข้าสู่ประชาธิปไตยเต็มใบ อาจมีปัญหาเรื่องผู้คนบ้าง แต่เท่าที่ดูจะผ่านพ้นไปได้ ไม่มีอะไรหนักหนาเหมือนที่ผ่านมา มีช่วงหนึ่งนายวารินทร์กล่าวว่าหลายคนก็หลายความคิด จะให้สงบเหมือนที่ผ่านมาคงเป็นไปไม่ได้ แต่มันไม่รุนแรง บ้านเมืองยังสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะได้กลับมาหรือปิดประตูตาย นายวารินทร์กล่าวว่า ถ้าจะกลับก็อีกนาน อย่างที่ตนเคยบอกแต่แรกว่าไม่นายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์ หรือใครหลายคนที่เคยมีหน้าที่ พอหมดหน้าที่ต้องออกจากพื้นแผ่นดินนี้ไปเมื่อถามว่าตระกูลชินวัตรมีอาถรรพ์กับประเทศไทยหรือไม่ นายวารินทร์กล่าวว่า ใครก็ตามที่ทำกรรมดี ผลดีจะปรากฏให้กับตระกูล ให้กับบุคคลผู้นั้น แต่ตระกูลใดที่สร้างกรรมเวรให้ชาติบ้านเมือง หรือทำให้เกิดความแตกแยก แต่ความสามัคคีของบ้านเมือง ตระกูลนั้นต้องรับกรรมและหมดหน้าที่ไปเลย ทุกอย่างมาจากกรรม กรรมหนักตรงนี้จะตกทอดไปถึงลูกหลานด้วย เมื่อถามว่าประเทศไทยผ่านพ้นวิบัติหรือไม่ นายวารินทร์กล่าวว่าเรายังไม่หลุดพ้นหลายๆประเทศยังต้องรับกรรมเกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติอยู่นอกเหนือการควบคุมของมนุษย์ ซึ่งกรรมนี้รวมกับผลที่มนุษย์แอบทำทั้งสิ้น ฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวตั้งรับ โดยเฉพาะภัยจากน้ำและแผ่นดินไหว ปีนี้จะหนักที่สุด แต่ประเทศไทยโชคดีได้รับผลน้อยกว่าประเทศอื่น